สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา มากิน ยำมะม่วงกันนะคะ ที่เรายำกันเมื่อกี้ค่ะ ยำมะม่วงใส่แหนมค่ะ ลุยเลย อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ ใครอยู่เมืองไทย มีมะม่วงเยอะ ข้างบ้าน ตกใจด้วย เผ็ด เมื่อวาน แยก กระถาง มะเขือเปราะ กับแตงกวา ยังไม่ได้แยกพริกเลย เผ็ด ตอนแรกกินคำเดียวไม่เผ็ดใส่พริกเข้าไปอีก ทีนี้เผ็ดเลย เผ็ดที่สุดอะ เผ็ดลูกโดดด้วย อยากกินอยากกิน โอ้ เผ็ด สู้ไม่ไหว เดี๋ยวพาไปชมสวนดีกว่า นะ เผ็ดเดี๋ยวมากินต่อ สู้ไม่ไหวละ พาไปชมสวนกันค่ะ เห็นไหม ค่ะ เห็นไหมคะ ผักชี ผักชี งามแต๊งามว่า นี่กับผักชี งามแต๊งามว่า งามปะล่ำปะเหลือ นะคะ ชีลาว เนี่ย เมื่อวาน ที่เอแยกกระถาง เห็นไหมคะ เนี่ย เอแยกกระถาง ก็จะมีมะเขือเปราะ แล้วก็แตงกวา เนี่ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้เขาโตแล้วเราไปดูกัน เนี่ยต้นเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเนี้ย คือต้นหอมนะคะ เอใช้เม็ดเพาะนะคะ ใช้เม็ดเพาะ แล้วก็ขึ้นดีนะคะ ขึ้นดี เนี่ยต้นพริกค่ะ ยังไม่ได้จับแยกค่ะ ไม่ได้จับแยกนะคะ ต้นกุหลาบออกแล้ว ดูกุหลาบกันหน่อย สวยไหมคะ กุหลาบ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ พามาดูสกูตเตอร์แฟนนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา ขอบคุณค่ะ